สุขสบายดีพี่น้อง และ เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะ เมื่อนี้มาพบมาพ้อกับเมย์สาวลาวเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้อง เมื่อนี้สาวเมย์สิพามา งมกระแป้งพี่น้อง <laughs> งมกระแป้งบ่แม่นกระปูเด้อพี่น้อง
แป้งก็อยู่ตรงหน้า
ตอนนี้ตอนนี้มามาส่วนน้องไผ่เนาะพี่น้องเพื่อให้เพิ่นพาไป อ่า อันยังก็งมกระแป้งหรือว่าไปไต่ตะตะกระแป้งเนาะพี่น้องอยู่โค้งเนาะ ตอนนี้ลงมาฮอด บ้านดงแหละเนาะพี่น้อง
เดี๋ยวผมไม่
ดงหมักมีหวาน ตอนนี้เฮาก็ลงมาฮอดแล้ว ตอนนี้ขึ้นลงมาฮอด เทียงอันนี้เทียงหนองไผ่เนาะพี่น้องเทียงเพิ่นเพิ่นพากันประจำอยู่หน้าเนาะ
ผมกับแม่นอนหน้า
ตอนนี้กำลังไปเนาะพี่น้องกำลังออก โอ้ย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  นี่คือถนนหนทางของบ้านดงหมักมีหวานเฮาเนาะพี่น้อง ถือว่าพัฒนาไปหลายหลายขนาด
จอดนะแม่
เอ้า
จะมาส่งบ่
ก่อนสิลงไป อันเยื่องกับแป้งเนาะพี่น้องเพราะว่าตอนนี้สามีมาค่ำเนาะ ก็เลย ลงมาก็เลย กินข้าวก่อนพี่น้องจังสิลงไปเยื่องกับแป้ง
พี่ตำหุงกับก้อยไข่มดแดง
มีตำมะฮงกับอัน
เอาไปลงยูทูบด้วยนะ
ก้อยหมูแดงเนาะพี่น้อง
มาเด้อ
แต่ตอนนี้สามีกินตำมะฮงก่อนลงไปหอดโค้งสามีสิกินกระแป้งลงน้ำหลังพี่น้อง <laughs>
แป้งดีไม่พอ
แม่นกระแป้งดิบ
ปล่อยลงน้ำลัง
เพราะว่าสามีจุดประสงค์สามีมามื้อนี้คืออยากได้กระแป้งมากินกับตำมะฮงมื้ออื่นเนาะพี่น้องแต่ว่า
บังเอิญได้
มาหาน้องไผ่อันนี้ก็คือน้องไผ่เนาะพี่น้อง
สบายดี
แล้วก็เพิ่นตำมะฮงสู่กินเนาะยามมื้อแลงก็เลยโอ้ย สามีไผจะกิน เอ่อกระแป้งกับตำมะฮงก็เลยกินตำมะฮงลงก่อนพี่น้องก็เลยลงไปฮอดตะพังโค้งนี่สามีสิเอากระแป้งลงน้ำหลังพี่น้อง
โอ้ยก็โอ้ย
ให้มันผสมกันอยู่ท้องหมดเลยเนาะ
แม่นครับผสมกันอยู่ท้องบดอยู่ท้องเลยเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสามีกินข้าวก่อนพี่น้องเดี๋ยวสามีสิมาพักเบรกไว้เดี๋ยวไปรอ
โคตรบ่ฮอด
รับชมตอนลงไปกินกระแป้งอยู่โค้งเนาะพี่น้อง
อ่า
สมัครบ่น่ะ
ตอนนี้สามีก็ลงมาหอดถาโครงเรียบร้อยเนาะพี่น้อง ตอนนี้สามีกำลังสิพาลงไปเบิ่งโตกระแป้งหรือว่ากระปูบ้านเฮาน่ะเองเนาะพี่น้อง ใช่เฮ้ย ตอนนี้มาฝากโหลดเนาะพี่น้องมาฝากโหลดนำ ไอ้น้องแบบทหารเนาะพี่น้อง
กินข้าวแรงกับย่างทางนี้นะ ไปไปเยี่ยงกับแป้งไปมีแต่ผู้สาวได้นี่ โว้ยมาเบิ่งแน่
ตอนนี้ น้องพายกับน้องสาวกำลังนำหนาลง
ไปไป
โค้งเนาะ
ต้องไว้ที่
ป้าโทษพี่น้อง อ่ะลงลงก่อนลงก่อน ตอนนี้เบิ่งแน่พี่น้อง
แสงนำคลองบ่ตาตานนะ
โอ้โอ้โอ้ย กะสิลายหูลายตาแน่เด้อพี่น้องก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะ
ของคือเป็นจังซี่
สามีมากลางคืนพี่น้องก็สิมืดๆแน่กะ จังไดก็ขอโทษนำเด้อพี่น้องบ่ค่อยเห็นปานใดเนาะ โอ้ยแมงไหม้ก็หลายพี่น้อง เบิ่งเบิ่งพี่น้อง เบิ่ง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 สามีสิพา เขี่ยเขียดพี่น้อง เบิ่งเด้อเขียดเขียดเขียดพี่น้องเขียดพุ่น เขียดพี่น้องเขียด อ้าโทษมือหนาสามีจะมันยุยุจะช่อง เรียกกระดอแท้นี่พี่น้อง มีแต่เขียดทั้งนั้นพี่น้อง เมื่อนี้ สามีบ่มีโอกาสจะได้จับนะพี่น้อง เมื่อหน้าสามีจะมาจับให้เบิ่ง เพราะว่าเมื่อนี้สามีตั้งใจมา หากระแป้งเนาะพี่น้อง อู้ยเขียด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  เขียดยังก็เรียกกระดอแท้นี่ เบิ่งเลยพี่น้อง มีแต่เขียดทั้งนั้น มืออื่นสามีมืออื่นมือฮื้อสามีสิมา จับเขียดพี่น้องพูนเขียด เขียดเขียดเขียด มาเด้อมาเด้อมาจับเขียดเด้อพี่น้องเด้อ ฮอดปวดโพเนาะ บาดบัดนี้สามีสิไปทางไหนเนาะบัดนี้สามีไปบ่ได้เด้อเด้อบาดนี้ นี่แหละเนาะพี่น้อง วิถีชีวิตเนาะ ของสามีกะ สิประมาณนี้แล้วเนาะพี่น้อง ถ้ามากลางคืนมันก็สิบ่ฮ้อนบ่ได้เนาะถ้ามากลางเว้นมันก็ฮ้อนแห้งพี่น้อง ฮ้อนแห้งบ่มีลมบ่มีหยังเลยแหละแบบ ฮ้อน เรื่องฮ้อนนี่จักสิบรรยายแนวใดเนาะพี่น้อง ฮ้อนแห้งอะไรจนบ่มีลมพัดเนาะ ก็คือมา วิถีชีวิตก็คือมา ถ้ามาก็คือหากบหาเขียดก็หาตอนกลางคืนเนาะพี่น้อง แบบนี้แหละ ไป หกลายพี่น้อง ตอนนี้สามีกำลังขึ้นมาทางเทิงเนาะเพราะว่ามันบ่มีทางไปเนาะพี่น้อง มีแต่ป่า อันนั้นก็สิเป็นน้ำเนาะพี่น้อง เขียดหลาย วิถีชีวิตสามีก็เป็นแบบนี้แหละเนาะพี่น้อง หากินปูกินเขียดนั่นนี่แหละ
เออเออเออ
นี่ตอนนี้ก็กำลังพากัน
เออบ่เห็นหุ่งเลยเนาะพี่น้อง สิไปทางใดบัดนี้
อะโกโกโกย ตอนนี้
ตอนเขียวว่าถึงบ่ได้
กำลังพากันเก็บ กับแป้งอยู่เนาะพี่น้อง
เออ พาไปสารว่าซอย มันนักคือ
อันนี้เป็นน้ำโค้งเนาะพี่น้องที่
เครื่อง
ฝั่งทางนั้นก็คือสิเป็น ประเทศไทยเนาะพี่น้องที่เห็นแสงไฟแวบๆแวบๆเนาะพี่น้อง ก็สิ มืดในเด้อพี่น้องเพราะว่ากลางคืนเนาะ
เจ้าไปบ่ได้
ถอดอันนั้นติ ระวังตก มืดเลยแหล้วกันตกค่ะบ่เหลือหยังจักอย่าง
เบิดแผลแล้ว ตามเครื่อง ใจเย็น มันน้ำนี่
สนุกขึ้นไปบ่ได้พี่น้องน้ำ ถามมาตอนกลางเว้นนี่มันสี มันสิบ่อยากมีแม่นบ่ กระแป้งต้องได้คุดเอาเนาะ ต้องได้คุดเอาพี่น้อง มันอยู่ในหูมันเนาะ กระแป้งแต่ว่าถามมากลางคืนนี่ก็คือ เฮาก็ส่องเอาแนวนี้แหละพี่น้องมันออกมาเนาะ เห็นจักโตแหละ บ่เห็นบ่ อีหยังคือขวกอุ้ยเขียดเขียด กระเดียกกระดอแท้เสียงขวกขวกอยู่มีแต่เขียดผู้เทิงพุ่น นี่นี่มาไล่จ้ามาตอนนี้นี่นี่ ตอนมันขึ้นมาบ่ได้นี่ เบิ่งเด้อพี่น้องเขียด ฮะ มีแต่เขียดพี่น้อง เขียดไร
เก็บซอยนี่สิ
เอาโก้โก้โก้มามาพี่น้องมาเก็บซอยหน่อยนี่ ฟาดมีแต่ตัวใหญ่ๆมาเอาแม่แถวนี้นะ เขียดอันโม่ฮะ เดี๋ยวพี่น้องสามีจับเขียดก่อนเด้อ
เครียดก็เด้อ มาสิจับกล้องให้จับเลย
เอามาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งหน่อยสิจับเขียดนี่
เขาก็คอมเมนต์มาจากกันเบิ่งซะเมจัง
เนาะ
เสียดายเหลือเว้นตอนโตกับตาผังเนาะ
โอ้ยตกกระผังกับชั่วโมงสามีตาย น้องเอ้ยเขียดชั่วโมงบ่เห็นหน้าสามี นี่พี่น้องเขียด นี่สามีจับได้แล้ว เขียด ลายพี่น้องลาย ใช้ใช้เบิ่งอีกก่อน ถ้าทุเหยียบน้ำหิดเบ่อยู่
บ้า การเหยียบน้ำเพอเวอร์ว่ะ
เอ้า
ก้อยอุ้ยก้อยก้อยก้อย
น้ำไปโยนเพอเวอร์อยู่มันผมเห็นน้ำนะตัว
ว้าเท่าไรพี่น้อง บ่จักตัวสิเอาพี่น้องเอ้ย
มือกล้องกระตกตะพังบ่เอาคิด
จะส่องดาจะมีแล้วเด้อ ต้องอายเพิ่น ได้บ่บัดนี้เดี๋ยวฮะโอ้ยมาเยี่ยงทั้งหน้าพี่
ฮะ
กล้องอยู่ทางหลัง
เอามันไปบ่ได้เนาะ
มือใหม่พี่น้องมือใหม่บ่แม่นปิ้งบ่เฮ้ยบ่ได้กินซะไว้ก็บ่กินเด้อกันปิ้งจับนี่เด้อพี่น้อง
ปียังสิแลนขึ้นฮอดโคกบ่
เออ
เขียดลายขนาดเอาบ่ทันพี่น้อง
ตกตะพัง
เออทางคนมันไปทาง
จับกล่องกลางคืนมาก็ได้นั่น
นี่พี่น้องได้เขียดแล้ว
ซ้ายลุยมันไปทางหน้าล่ะ
ได้เขียดแล้วเนาะ
จะเห็นหน้าคนมันหักบ่เห็น
เห็นปะ
เห็นแต่ไผโคม
อืม
โอ้ยแมงไหม้
เห็นปะ
อุ้ยมันคือตัวใหญ่แค่อันนี้
แมงไหม้
เอาแม่อีหยัง
เขียน
เขียดเขียดตัวใหญ่พี่น้องแกงก้อนขี้ดินใส่กับปตาย
มันตัวใหญ่
สมัยมาหาเงี้ยงพี่น้องมือนี่เงี้ยงเขียดหรือว่าเงี้ยงกระแป้งเนาะพี่น้องพร้อมกัน ตอนนี้สมัยก็ได้หลายเติบ
เก็บงานเอาเบิร์ด <laughs> ไว้เรือ
ไปไปส่องเบิ่งในกระปุกดูพาพี่น้องไปเบิ่งในกระปุกที่เก็บได้เนาะ
ยังเห็นอยู่บ่
เห็น
เห็นบ่พี่น้อง
ขวดมันก็มืดมันบ่นะ
อ่าเบิ่งมือพี่น้องเอ้ยมือจับเขียด
สัมสิงาม
โอ้ยคันหมดก็พอหมด
นี่นี่เขียดนี้มาส่องนะแม่
มาเบิ่งนี่มานี่อู้เขียดข้ามพี่น้องมาเบิ่งนี่
นี่
นี่ใส่
ใกล้ๆนี่เหียงแนวนั้นเออ
เนี่ยนี่บ่มันบ่เห็น
เห็นบ่
เห็นอยู่เห็นอยู่
เห็นบ่
เห็นแต่หัวตัวลอย
เห็นบ่พี่น้องเขียดคาข้ามมานั่นเนาะ
ธงแกมันถูกขี้ดิน
แบบต้องจับมันจึงเห็น
โอ้ย
เอา
ต้องเก็บโทรศัพท์เจ้าของไว้ก่อนจังสิจับอันกล้องได้
เขียด เดี๋ยวอันเดี๋ยวตอนนี้ก็สิพักเบรกไว้ก่อนเนาะพี่น้องถ้าเบิ่งตอนจบบัดนี้พี่น้อง
มันเป็นยังไงเอาคือมัวแท้
ใกล้สิบกลับแล้วเลิกแล้วเนาะมาชอกมาชอกไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เกียรติออกก่อนโอ้บ่แม่นให้ถ่ายคลิปก่อนมามา
เขียด มันสิไปสิ
ถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้ว
พี่น้องมาเบิ่งน้ำกันกระปู
ใช่
นี่ใส่
นอนนอนนอนเอา
เปิดออกมา
โอ้ยโอ้ยเมื่อยมันเจ็บมือ
ระวังค้อนทับมือกันนะเดี๋ยวจะแกงกันว่า
พี่น้องเอ้ยไปหมดแล้วเอามากิน
แกงไปตัวที่ตัวแดงแท้นี่ไม่ไงนี่
โอ้ยพวกแน่
เบิ่งเด้อพี่น้อง
พี่น้องเอ้ยสามี
แกงมันก็ยังมันตกหนาวเนาะ
เอามันไปไหนหมดละพูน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 มาเธออยู่พื้นคอนอยู่พื้นคอนพี่น้องได้แล้ว
มามื้อนี้ม่วนเนาะพี่น้องเนาะ
มาทางนี้มาทางนี้จิงครึ่งจิงครึ่งเห็นบ่เห็นบ่
ทับตีกันวะ
โอ้ยกึ่งหมดแล้วจมจมจม
โอ้ยของที่ใจของ
เออมาตรงนี้เห็นบ่เห็นบ่
ไหนคุณเอาไปทากันนะ
อ่ะไปขากูเลยไปขากูเลยกึ่งกึ่งลงมา
ทำมือวันนี้
ทำไหมปลาตัวคอนมันยาวพี่น้อง
โอ้ยมันค่าโอ้ยนี่มันค่านี่นี่
มามา
โอ้ยเสียวหัวซะจักบาทเนาะ
ซุกซุก ซุกซุก
มันเบิดแล้ว
มันว่า
บอมันอยู่ในนี่มันอยู่ในนี่
พี่กลับบัดนี้นะ
เอ้เออแม่นี่ตัวหนึ่ง
มันสิตัวหนึ่งยังเดียวเห็นหลายอยู่
ไม่ใช่
มันมันมันอยู่แถวหลืบนะนี่ นี่มันอยู่ในหลืบนะนี่
ไม่ใช่ โอ้แม่นี่แม่นี่มันอยู่ในหลืบ
มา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 ดึงนะ
เบิ่งซะ
มามาดึง
โอ้ยอยากแบดลายได้อยากไลฟ์สดเด้
มา อ่าฮะ
ก็แพงไปหนึ่งคน
โอ้ นี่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 
เอาจับเด้อ
หมดแล้วบ่
ไง
บ่ออก
มันยังอยู่พื้นเออมันยังอยู่พื้นพี่น้อง
แม่นบ่นี่ ใส่ คือเห็นตะขา
เอาก้อยเมื่อยเด้
พี่กลับได้บัดนี้
แม่นนั่นแล้ว
ดึงออกมาเลยกลับคืน
พี่กลับไปบัดนี้
อยู่ซ้ายเจ้านี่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 
ดึงออกมาทางนี้ ปีนปีน
มันได้สิไปได้คนบักใหญ่นี่
ปีนได้นี่นี่
อีกเด้อแถวข้างกันได้เด้อ
เจ้าขนาดขวบเขียดได้จะมาขวบ
อย่างฮา
เมื่อยพี่น้องเมื่อย
เลย
จะไม่สงัดด้วยพี่น้องเด้อ
ป้า
โอ้ยโอ้ยออกออก
พูดถึงกันยัง พูดถึงก็สั่งให้ออก
มีจักโต
ไป
เบิด เบิด
ไป ปีนแล้วแล้วก็ปูหายหมดพี่น้องเอ้ย อุ้ยเมื่อยเมื่อยเมื่อย นายเวลาเติบนะเฮ้ย
ได้อยู่แล้วกว่าประมาณสิบ
เศร้าคนแล้ว กำเอากำเอา
เต็มของก็ดีแล้วจ้ะ
กำเอากำเอาบ่ตัวใดดอกทับตีน
มอยลายพี่น้อง เอาก้อยเมื่อยเมื่อย
ป้า คนจนทับตีนเลย
เมื่อยแล้วกันน้อง
ผู้หนึ่งป้าผู้หนึ่งวัดตีนวัดนี้
เมื่อยพี่น้อง แต่ในซ้ำเมฆสิไว้ โอ้ว่าบ่ออกพี่น้องเอ้ย
เบิดทางอีนี้ แถวหางไข่เดี๋ยวเบิ่งพุ่นน่ะบ่ได้ขึ้นบ่ รักคนนี่เพิ่นมางมในหาไข่วะ
พักเบรกไว้ก่อนเนาะพี่น้อง ลงทุนปานอะไรกัน
เอา
จะตั้งขาห้าขีดเลยก็ตั้งกระทัดมาดอก เอาเฮ้ยลองเรือนี่ลงไปเฮ้ย
ไม่ลองก็ลองแล้ว
เรือเขาได้
ลองก็สิลองนะ
เพื่อเฮาเนี่ยนะเราผูกไว้ในนี่
กุญแจเลยมาทำไม
ฮะ เอาใจเจ้า โอ้ยเจ้าใส่กุญแจไว้เถอะ โอ้ยเดี๋ยวสิเอิ้นบอกเจ้าเอากุญแจมาให้แม่ที่บ้าน
เตรียมกลับเนาะพี่น้องบัดนี้
นี่แหละเนาะพี่น้อง โตกับแป้งหรือว่าโตกับปูนั่นเองเนาะ ที่สามีไปหาเมื่อคืนนี่เนาะเดี๋ยวสามีสิเอามาให้เบิ่ง มันกัดมือสามีเมื่อวานเมื่อคืนเกือบ นี่แหละเนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือกระแป้งเนาะพี่น้องแต่ว่า บางคนเขาสิบ่ฮู้กระแป้งเนาะกะกระปู แต่ว่ากระปูอันนี้สิอยู่แต่แม่น้ำโขงเนาะพี่น้องมันบ่ได้อยู่ทงไห้ตรงหน้าคือบะคือเฮา เนาะ นี่แหละ อันนี้อยู่ในแม่น้ำโขง โอ้ยผัดบ่ออกบัดนี้มาออกค่ะละแม่บัดนี้ นี่แหละเนาะพี่น้อง แต่ลายเนาะพี่น้อง กินกับส้มตำพี่น้องตำใส่ส้มตำแซ่บ สิบ่คาวบ่หยังเนาะ บ่คือกระปูนาเฮากระปูนาเฮาสีขาว สีขาวสีเหม็นเนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือบ่ได้บ่ได้คาวบ่ได้หยังเนาะหอมแล้วก็แซ่บพร้อมกรอบพร้อมเนาะพี่น้อง
เนี่ยนะเจ้าเองน้ำเนาะ
นี่ก็
มึงก็กินน้ำทาน
ก็บอกลายทาง
ตอนนี้เฮาก็ขึ้นมา
น้ำนี่ก็เอื้อยกิน
สิกลับแล้วเนาะพี่น้องก็สิเมื่อแล้วก็ เมื่อยแห้งพี่น้อง ตอนนี้ทีมงานเก็บกระแป้งก็ เมื่อยแห้งเสาโพโพอยู่พี่น้อง
พักผ่อนก่อนลง
พักผ่อนมาสั่น
ลงน้ำหิวน้ำบ่
เป็นอะไรความรู้สึกเมื่อยหรือว่า
เอ้ามันกินจนหมด
ทั้งเมื่อยทั้งมวน
ทั้งเมื่อยทั้งม่วนพี่น้องเพิ่นว่า
เวลาได้ใช่ไหม
หักบ่ลาเพิ่นว่าพี่น้อง
ไปใช้บนแล้วคอน้ำเนี่ย ยังบ่หลาบยังสิมาอีก
ยังบ่ลาว่าซั่น
มามาเบิ่งกระแป้งมา
มามาเบิ่งกระแป้งนำ อันนี้
เบิ่งเบิ่งของเดียวก็พอเด้อของหนึ่งมันขายยาก
เอาเลยเลยเปิดเปิด
เบิ่งเด้อก็สิใส่โคมให้ อ่ะเปิดดูเฮ้ยโตเอ็งสิใส่โคม
คนเยอะแยะไม่เปิด
นั่นเด้พี่น้องหลายๆอยู่ไหน
นี่พี่น้อง ไปนี่ก็คือกระแป้งเนาะแต่ว่า
อ่าเห็นบ่นะ อันเอออันนี้แล้วกระแป้ง
บางคนก็เจ้าสิบ่ฮู้ว่ากระแป้งก็คือกระปูนั่นเองเนาะพี่น้องแต่ว่าอยู่น้ำแม่น้ำโขงเนาะหรือว่าแม่น้ำคลองนั่นเองเนาะ อันนั้นเด้
อันนี้ก็ได้อยู่ห้องมันเปิดยาก
อันนั้นก็ มันเปิดยากเนาะก็เลยบ่เปิดให้พี่น้องเบิ่ง
อืม <laughs> เปิดอันเดียวพอ
อ่าเปิดนี่แหละใส่ภาษาเฮานี่แหละเนาะพี่น้องเปิดเนาะ
เออ ไทย
อ่าเออ
ไข่
แต่ว่าถ้าสิเป็น
เหรอ มันไข่
ถ้าถ้าสิเป็นภาษาของพี่น้องทั้งฝั่งซ้ายเนาะเออฝั่งขวาเนาะ ก็คือ เป็นหยังก็
แกะ
หืม
เจียวเปิด
ก็เปิดตัว
เปิดเนาะแต่ว่าอยู่ทั้งทั้งบ้านสามีนี่ก็คือ
อืม เปิดขาเออทั้งเฮาเอิ้นไข่ไข่ค้าของ
ไข่เนาะ แม่นไข่พักของ
อืม
ก็ได้อยู่พี่น้องมื้ออื่นก็สามีก็สิกินตำหุ่งอีกเนาะพี่น้อง
ทานทารับส้มมันคลิปต่อไปมื้ออื่นกินตำ
<laughs> อ่า
ทางนี้ยังกินน้ำบ่แล้วอยู่
ยังกินน้ำบ่แล้วพี่น้อง
หิวน้ำแห้ง
กะมาฮอดนี่กะสิได้จบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง
โคมก็จะตกน้ำ อืมหนาวน้ำ
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเมสาวลาวหน่อยเด้อพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจ และผู้ใดถ้าติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งให้สาวเมย์หน่อยเด้อพี่น้องเพื่อเพื่อแจ้งเตือนเนาะ
หล่นวางค้าได้ปะ
อย่าลืมเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จะได้จบลงเพียงเท่านี้
ขึ้นไปเลยได้
บายบายซะ บายบายทีมงานเก็บกระเปียง
งูพุ่นน่ะ ไฟไหม้